ร้านน้องเครปญี่ปุ่น โอริโอแล้วก็ราดซอสช็อกโกแลตอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ร้านค้าขับเคลื่อนไปได้นะคะหุย แลดูเป็นนางสาวไทย สวัสดีค่ะ พบกับเอกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเอกจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมากินเครปญี่ปุ่นกัน แต่วันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเอกอยู่ณตลาดชุมชนเคหะทุ่งสองห้องค่ะ เป็นในส่วนของชุมชนที่เอกอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็ด้วยความที่สถานการณ์โควิดณปัจจุบันบ้านเมืองไทยเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ไม่สามารถรวมตัวกับทีมงานของเราได้นะคะ วันนี้นะคะ เอกเลยต้องฉายเดี่ยวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมากินเครปเจ้าอร่อย เจ้าประจำที่เอกกินเป็นประจำเลยในย่านเคหะทุ่งสองห้องนะคะ ก็ เราอยู่หน้าร้านแล้วนะจ๊ะแทนนี้เลย นี่ เรา คุยกับแม่ค้ากันเลยดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ขา ร้านนี้คือเปิดมานานหรือยังคะ
เปิดจะ10 ปีแล้วค่ะ
จะ10 ปีแล้วเนาะแล้วราคาเริ่มต้นอะไรยังไงคะ
ใช่ สองไส้25 บาทค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เพิ่มไส้อย่างละ5 บาท
เพิ่มไส้อย่างละ5 บาทอ่ะโอเค
ค่ะ
มีแบบไหนบ้างนะคุณพี่เคยเห็นเป็นไส้สีๆด้วยเป็นแป้งสี
มีไส้ ค่ะไส้คาวไส้หวาน แล้วก็แป้งใส่รุ้งแป้งชาโคแล้วก็แป้งวานิลาธรรมดา
มีแป้งให้เลือกด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะฮะหนูเอาเป็นแป้ง สีๆก็ได้ค่ะคุณพี่อือหือเอาเป็นไส้หมูหยองโอริโอแล้วก็ราดซอสเป็นช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคุณผู้ชม ของเราเสร็จแล้วค่ะ ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เปิดตั้งแต่วันไหน
6 โมงเช้า
เปิด6 โมงเช้า6โมงเช้าเลยเหรอคุณพี่
ถึง 5 โมงเย็น
คุณผู้ชม 6 โมงเช้าถึง
5 โมง
5 โมงเย็น
ค่ะ 5
ทุกวันไหมคะ
ทุกวัน
ทุกวันนะคะก็
ก็จะถ้ามีวันหยุดก็คือเราก็อาทิตย์หนึ่งเราจะหยุด1 วันเราจะไม่ระบุเพราะว่าแล้วแต่เรามีธุระ
อ๋อโอเคก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะกินเครปแบบว่า อร่อยอร่อยสะอาดสะอาดแล้วก็โหยพรีเมียมมากๆเลยราคาไม่แพงด้วย2ไส้25 บาทไส้ต่อไปเพิ่ม 5 บาท
เป็นละ 5 บาทนะคะโทรสั่งได้นะคะมีเบอร์โทรสั่งแล้วก็ถ้าอยู่ละแวกนี้เราส่งฟรีค่ะ
คุ้มมากๆ อยู่ละแวกนี้ส่งฟรีเนี่ยก็คือใน
ตั้งแต่2 แผ่นขึ้นไปอยู่ในละแวกหลักสี่นี้นะคะ
2แผ่นขึ้นไป และที่สำคัญเนี่ยก็คือสามารถสั่งทางแอปพลิเคชันของ Robinhood ได้ด้วย ก็ยังไงก็ฝากร้านน้องเครปญี่ปุ่นเนาะ
ได้ค่ะ
ปิงปองคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราได้ที่นั่งกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เรา หยิบยืมเข้ามานะคะต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนของที่เอกเลือกมานะคะเลือกไส้ตัวนี้นะคะก็เป็นหมูหยองโอริโอแล้วก็ราดซอสช็อกโกแลต หลายๆคนเคยบอกว่า โอริโอกับหมูหยองเนี่ยของข้าวกับของหวานมันเข้ากันเหรอวันนี้เอกจะทำให้ดูคุณผู้ชมมันเข้ากันคุณผู้ชมค่ะแต่แป้งเขากรอบมากเลยนะ นะ คุณผู้ชมกรอบจริง มันได้เด้อคุณผู้ชม จริงๆคือ เราอะตั้งใจ วางแผนไว้แล้วนะว่าสัปดาห์นี้เราจะไปถ่ายบุฟเฟ่ปิ้งย่างแต่ด้วยความที่รัฐบาลประกาศในเรื่องของ การไม่ให้นั่งกินในร้านเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้สงสารร้านค้าสงสารช่องตัวเองด้วยจะไม่มีอะไรลงอย่างนี้ เราก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยที่เราไปถ่าย ร้านค้าใกล้บ้านเราก็สามารถเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับร้านค้าใกล้บ้านด้วยนะคะก็ อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ร้านค้าขับเคลื่อนไปได้นะคะหุย แลดูเป็นนางสาวไทยแต่จริงๆเราอยากช่วยร้านค้าจริงๆนะคะคุณผู้ชมถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยร้านค้าร้านต่างๆร้านบุฟเฟ่หรืออะไร ร้านเล็กร้านใหญ่ต่างๆเนี่ยถ้าเราสามารถเป็นสื่อให้ที่จะช่วยให้ร้านค้าขับเคลื่อนไปได้เนี่ยเราก็ยินดีนะคะ เราเริ่มเข้าใกล้ในส่วนของโอริโอแล้ว มันอร่อยอยู่นะคุณผู้ชมตอนนี้เอกกินไส้เนี้ยมาเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะ นะฮะ มันมีความกรอบนะครับคุณผู้ชม พอโดนในส่วนของโอริโอมันก็จะมีความเป็นแบบว่า โอริโอมันมีความเป็นช็อกโกแลตขมๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ texture แบบนั้นนะคะแล้วก็บวกกับผสมกับหมูหยองอ่ะมันก็จะเป็นหวานๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้ยกลมกล่อมนะคะใครที่ยังไม่เคยลองดูก็ได้ confirm ว่าอร่อย
ตรงนี้กากหมด
กรอบจริง สั่งได้นะคะ ใครอยู่ที่แถวแถวเคหะชุมชนเคหะทุ่งสองห้องเนี่ยสามารถ walk in ไปสั่งได้ สามารถสั่งจากแอปพลิเคชัน Robinhood แล้วก็โทรสั่งก็ได้ด้วยเช่นกันเอาเป็นว่าฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอกด้วย ใครที่หลงเข้ามาดูแล้ว แล้วยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยกดให้เอกด้วยนะคะ ก็ รักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องขอกินอันนี้ต่อด้วยเพราะมันอร่อยจริงๆคุณผู้ชมบ๊ายบาย อร่อยจริงคุณผู้ชม